ปุถุชนให้เป็นกัลยาณชน ปุถุชนแปลว่าเป็นผู้หนา อยู่ด้วยกิเลส เป็นผู้มีกิเลสหนาแน่นอยู่ในจิตใจมาก สามารถทำความชั่วใส่ตัวได้ เนี่ยคำว่าปุถุชนนะ นี่คำว่ากัลยาณชนนะ หมายเอาบุคคลผู้ที่ชอบความดีมากกว่าความชั่ว เป็นผู้สะสมกุศลคุณงามความดีไม่หยุดยั้ง จนกว่ามันจะเต็ม เป็นผู้ตื่นตัวอยู่เสมอว่า เวลานี้เรายังสั่งสมบุญกุศล ยังไม่เต็ม ยังบกพร่องอยู่ นี่ ผู้ใดคิดได้อย่างนี้มันก็ ไม่นิ่งนอนใจเลย ถือเอากาลเวลานี่เนาะ เป็นเครื่องบำเพ็ญบุญกุศลตลอดไปเลย ไม่ว่ากลางวันไม่ว่ากลางคืน เราจะต้องบำเพ็ญบุญกุศลตลอดไป อธิษฐานในใจอย่างนี้เสมอทีเดียว เมื่อรู้ว่าบุญกุศลของตนยังไม่เต็มยังบกพร่องอยู่ ผู้ใดตั้งจิตใจลงไปอยู่นี้เสมอเสมอนั่นนะ ท่านเรียกว่ากัลยาณชน แปลว่าบุคคลผู้มี ธรรมอันดีงามอยู่ในใจเสมอ นี่ หรือถ้าพูดชัดๆก็เรียกว่าเป็นผู้มี กุศลธรรม อยู่ในใจเสมอ ใจไม่ได้มีอกุศลธรรมตั้งอยู่ เนี่ยคำว่ากัลยาณชนนะ ดังนั้น ทุกคนให้ตื่นตัวเสมอไป อธิษฐานในใจว่าเราจะบำเพ็ญตนให้เป็นกัลยาณชนให้ได้ เราจะละความเป็นปุถุชน เราจะเบื่อหน่ายต่อความชั่วทั้งหลาย เราจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยความไม่ประมาทในกาลทุกเมื่อ ให้พากันอธิษฐานใจอย่างนี้ ก็เป็นอธิษฐานบารมีนี่การอธิษฐานใจ ในการที่จะกระทำความดีในอันที่จะละความชั่ว เสมอไปอยู่นี้นะ เนี่ยอธิษฐานบารมีเราก็เอามาใช้เวลาอย่างนี้แหละ เรามาสร้างอธิษฐานบารมีให้เกิดขึ้นในเวลาเช่นนี้แหละ ให้พึงเข้าใจ แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ สร้างอธิษฐานบารมีขึ้นในพระทัยของพระองค์เวลาอย่างว่านี่แหละ บุคคลผู้ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไม่รู้ว่าจะสร้างยังไงคำว่าอธิฐานะบารมีอย่างนี้นะ ไม่รู้นะบางคนนะ เพราะฉะนั้นให้ควรรู้ไว้ ถ้าผู้ใดไม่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 มันอธิษฐานในใจ ของตนอย่างว่ามาแล้วนั้นผู้นั้นก็ไม่ได้สร้างอธิฐานะบารมีแล้ว เป็นอย่างนั้น เมื่อไม่มันอธิษฐานอย่างนี้บุญกุศลมันก็ ไม่เกิดขึ้น ถึงมันมีอยู่มันก็ซ่อนซ่อนตัวอยู่งั้นแหละ มันไม่ปรากฏขึ้นในใจ นี่ให้เข้าใจ เพราะฉะนั้น พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายตามตำราท่านแสดงไว้นะ เวลาท่านไป เกิดอุปสรรคความขัดข้องขึ้นในชีวิตอย่างใดอย่างหนึ่งครั้งใดครั้งหนึ่งอย่างนี้ ท่านจะอธิษฐานใจถึงบุญญาบารมีที่ท่านได้สร้าง สั่งสมอบรมมาเลย ไม่ท่านไม่ได้อธิษฐาน นึกถึงพระอินทร์พระพรหม พระพระยมพระบาล อะไรต่ออะไรให้มา ช่วยเหลือตนท่านไม่ได้นึกหรอก ท่านนึกถึงบุญบารมีนู่นนั่นเอง แล้วบุญบารมีนั้นหากไปเตือนใจพระอินทร์พระพรหม ให้มองด้วยทิพเนตรลงมาเห็นพระองค์ท่าน กำลังได้ประสบ อุปสรรคความขัดข้องอย่างนั้นอย่างนั้น นั่นแหละพระยาอินทร์ถึงจะลงมาช่วย ให้เข้าใจอย่างนั้น
ขอบคุณครับที่กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องออมบุญแชนแนลเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆขอบคุณครับสวัสดีครับ